ผมชอบมากนะผมไข่ไข่ตุ๋น เป็นเมนูที่ผม อยากทานมากๆเลย น้ำพริกผง ไข่ตุ๋นอร่อยมากนะครับผมไข่ตุ๋นอร่อยมากเลย ตามด้วยลูกโดด อันนี้ใส่ต้นหอมนะครับผมต้นหอม แซ่บนะ ใส่พริกผงไปหน่อยอืมรสชาติ เป็นแซ่บครับพี่น้อง อยู่ก็อยากกินไข่ ตามด้วยลูกโดด อันนี้ใส่ต้นหอมนะครับผมต้นหอม
ข้าวด้วยกันนะครับผม อันนี้เมนูง่ายๆครับผม ทำง่ายๆจะได้ทานนะครับผม มาเริ่มแมวปูนี่หกบาท หกบาทจุ่มลัง
ส่วนมื้อนี้ก็ขอลาก่อนนะครับผมเผ็ด ขอบคุณนะครับที่ได้รับชมนะครับสวัสดีครับ ส่วนมื้อนี้ก็ขอลาก่อนนะครับผมเผ็ด ขอบคุณนะครับที่ได้รับชมนะครับสวัสดีครับ อืม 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 อืม
ข้าวด้วยกันนะครับผม อันนี้เมนูง่ายๆครับผม ทำง่ายๆจะได้ทานนะครับผม มาเริ่มแมวปูนี่หกบาท หกบาทจุ่มลัง
เป็นแต่แสบพี่น้องเป็นแต่แสบ อยู่ก็อยากกินไข่
วันนี้นะครับผมได้ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น กับไข่เจียวครับผม นี่ แล้วก็น้ำพริกผง มาไปลองเรื่องทาน
ไข่ตุ๋นอร่อยมากนะครับผมไข่ตุ๋นอร่อยมาก ตามด้วยลูกโดด อันนี้ใส่ต้นหอมนะครับผมต้นหอม อืม
ผมชอบมากนะผมไข่ไข่ตุ๋น เป็นเมนูที่ผม อยากทานมากๆเลย น้ำพริกผง
อาหารง่ายๆ อืม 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 เป็นตาแซ่บพี่น้องเป็นตาแซ่บ
ข้าวด้วยกันนะครับผม อันนี้เมนูง่ายๆครับผม ทำง่ายๆจะได้ทานนะครับผม มาเริ่มแมงปูนี่หกบาท หกบาทกินหลัง
เป็นตาแซ่บพี่น้องเป็นตาแซ่บ
ครับ ไม่ได้กินไข่มานานแล้วนะครับผม
อืม อืม แซ่บนะ เจอลูกโดดไปนะครับผมสู้ซ่าเลยเจอลูกโดดนะครับผม สู้ซ่าเลยพี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บ คลิปนี้ก็ถ้าทานไม่สุภาพตรงไหนต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกคนนะครับอาทิตย์แล้วครับผมไม่ได้กินไข่
มาครับผมทานข้าวกับลำไส้ซิ่งนะครับผมมาพี่น้องมาจวดเลย
อืม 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 ครับ ไม่ได้กินไข่มานานแล้วนะครับผม
วันนี้นะครับผมได้ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น กับไข่เจียวครับผม นี่ แล้วก็น้ำพริกผง มาไปลองเลยทาน
อยู่ก็อยากกินไข่ สู้ซ่า ไข่ตุ๋นใส่หอมหอมใหญ่กับพริกพริกสดนะครับผม สู้ซ่า อยู่ก็อยากกินไข่ ส่วนมื้อนี้ก็ขอลาก่อนนะครับผมเผ็ด ขอบคุณนะครับที่ได้รับชมนะครับสวัสดีครับ ไข่ตุ๋น ไข่ห้าฟองนะไข่ห้าฟอง ครับมาเด้อ แซ่บๆเหมือนกันครับผม มื้อนี้เมนูง่ายๆ แต่ก็อร่อย อืม